สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลำเพลิน Official ค่ะ
ผู้สาวทางไหนนี่นากับบ่ล่าง
นี่เลี้ยวขึ้นซ้ายนี่
นากับบ่ล่าง
ล่างแล้วเสร็จแล้ว
สวัสดีจ้า
เลี้ยวขึ้นซ้ายแล้วไปขวานี่
อันนี้ล่างอยู่นี่ อย่าพูดเดี๋ยวว่าให้ล่าง
ฟ้าอยากลงไปข้างล่างอ่ะ
อุ้ยไปข้างล่างกันมา
แล้วพี่เบรก
แรงๆจังลงไปซะมันมันแดด
คอยใส่ตีนเบรกคอยลืมข้าวว่ามีมือเบรก
อันนี้ อันนี้ก็ใส่ตีนเบรกคือกัน
พอตีนคู่ทั้งสี่วัน ริมโขงริมโขงไปโรงแรมเฮานี่เรียวนี่บอก
ไปตรงไปเลี้ยวขวานั่นหลัง
ไปโรงแรมมาที่นี่
หลังที่ประมาณหาหกเลยล่ะ
พากันขี่ไปหอดใจนี่
โอ้ยประมาณสองกิโลกับพี่สุกับพี่ปันนะคะ
พู นไป โอ้ยสวยมากทุกคน ผ้าสาดลอยเคาะอุ้ยผ้าสาดลอยเคาะ พี่น้องบรรยากาศแบบ อนุรักษ์บ้านทรงเดิมๆของพวกเขานะคะ <coughs> เปิงบ้านเพิ่นบ้านภาษาอีสานเอาเปิงบ้าน นี่ไงพี่สุถึงแล้วที่เราพัก ก็คือ บ้านเพิ่นคล้ายๆเฮาอยู่นะคะ
ไปกินของพวกมันจะเป็นกิโลวะแม่
เฮ้ยนานๆได้ออกกำลังกายทีเลือดสุดฉีด เราจะพาไปเขาห้องพักไปดูห้องพักกันนะทุกคน เดี๋ยวเอาจักรยานไปเก็บก่อนจักรยานมีทั้งหมดทั้งหมดแปดหรือเจ็ดคันนะ
เอาจะมาทางไหน
เออเร็วอีหลีอ่ะ
โอ้ อย่างนั้นเลย
เราไปตามเลยถึงนานแล้ว จ๋า กูพูดไม่ไหว
ข้างล่างลงได้ไหมเดินไป
เฮ้ยเนี่ยไปสุดทางนะ
เอาไปก่อนไปดูบรรยากาศกัน
เนี่ย ไปสุดทางนะเนี่ยไปแค่สุดทางสุดทางโอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา
นี่ละนี่ละห้องที่จองไว้พี่สุ
แล้วก็เลี้ยวขวาทิ้งถึงถนนเลยนะ
นั่น ริมโขงเลย
แล้วจะมีร้านหมูกระทะอร่อยมากเลย
ใครบอกแซ่บ ใครบอกว่า
โอ้ยน้องบรรยากาศเดี๋ยวปันปันพาไปดูบนห้องปันปันนะคะว่าบรรยากาศดี
เออแค่ทำมันเข้ากันบ่แค่นั้นเอง
แต่ฟังเขาไม่ดีแล้วเขาเข้ามาได้ไหม เข้าได้ไหม
ได้บ่
ถามว่าเองได้ไหม
บ่ได้อยู่กี่
ฮะ
ได้อยู่กี่อยู่บ่
ไปพี่พาขึ้นไปดูบนห้องนะคะทุกคน
ตอนนี้นี่ครับสาวสวยของแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคน อย่าเข้ามา
เสือมาสุดหนึ่ง
นี่
เนี่ยปันปัน เธอนี่มันแต่งตัววัยรุ่นได้ตลอดนะ
ข่อยก็เป็นวัยรุ่นแม่เห็นฉันแต่งเถ่าสิ
ว่าเออเออใช่ไหม ปากมันก็ดีเลยนะเนี่ย ไปไป ต้องปันไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศผมไม่เคยขึ้นไปชั้นสอง
วิวห้องข้างบน
อยู่ปันปันน้องปันอยู่ข้างบนผมอยู่ชั้นล่าง
อยากล้างหน้าแล้วโอ้ลืม
อุ้ยนี่นี่แฟนมันปันนอนรอบนห้องเราไปดูกัน
ไปล้างหน้าก่อนไหนวะ
มาดูแฟนปันปันไง
ว่าใครกัน
ว่าเป็นใคร
ว่าปันปันคบกับใคร
นะ อยู่คนเดียวนะเดี๋ยวอยู่คน
นี่ เฮ้ยไปดูดิเนี่ยเห็นไหมรองเท้าเขาน่ะนั่นขาวๆน่ะไปดู
โอ้ยเดี๋ยวเอาของไปของก่อนเดี๋ยวบ่
โอเซห้องห้านะจ๊ะ
เข้าไปห้องยังไม่ได้ออกนะ
อุ้ย บรรยากาศข้างบนค่ะทุกคน อืม ปันเลือกข้างบนเพราะว่าปันปันชอบบรรยากาศที่แบบมีลมมองต้นไม้มองอย่างในบรรยากาศดี พี่ส้มเขาจองให้สามห้องแล้วก็เลือกห้องที่แบบอยู่บน อากาศดีๆให้ ปันปันมันว่า แล้วก็ปันปันก็เลือกห้องที่ พี่สุกับพี่มดไม่ไม่ชอบไม่ชอบขึ้นชั้นสองไง เขาก็เลยจองเป็นชั้นล่างที่อยู่ริมแต่ว่าพอมาถึงเขาบอกมีคนจองก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลย ได้อยู่อีกห้องหนึ่ง นี่ ทรมาน วิญญาณหนักหนา ระทมอยู่ใน ถึงแล้วทุกคน นี่ห้องนอน ของ ห้องน้ำค่ะ สามีรองเท้าให้ด้วย นี่ เขาจะกระเป๋าว่างเลยแล้วเราไปดู นี่ ไคลแม็กซ์ของมันตรงนี้ตรงนี้ค่ะทุกคนตรงนี้แหละพ่อแม่พี่น้องนะคะปันปันแบบว่า ในรอบหลายปีมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ อ๋อแล้วแฟนปันปันรอบนที่ห้องนี่ค่ะแฟน นี่ค่ะ หมอนค่ะเพราะว่านอนคนเดียวกอดหมอน <laughs> ไปเลย อุ้ย นี่ไง มันมีมันมีไหลเรือไฟนำเลยพี่น้องตอนช่วงลอยกระทงเห็นบ่เขาจัดอยู่นี่อืม ดอกต้นดอกกุหลาบสวย
สุขสบาย
ๆเหรอ
แสนสุข
เปิดเข้ามาเลย
แสนสุขอมรสุขอำนวยสุข ดูอำนวยสุขนี่เอง
ไม่ให้เปิดเข้ามาเลยมันเข้าทางนั้นไม่ได้
ทางไหน
เนี่ยเข้าห้องหนูมาเลย อันนี้มันขามาบ่เลย
จักแล้ว
มาพี่เปลี่ยนหมองนั่ง นี่มีที่นั่งด้วย ทุกคนเห็นบ่ แต่ว่ายุงก็
แต่ละล้างหน้าเนาะ ไม่ล้างหน้าออกเลย้
โอ เดี๋ยวซูมเบิ่งค่ะพี่น้องพ้อเพื่อนบ้านเราบ่ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็เป็นฝั่งสาวลาวฝั่งลาวเด้อดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายรับฝั่งไทยถึงสาว
แบตสิเบิดแล้วถ่ายหยังบ่ได้เลยเหลือถ่าน พอสิมอดแล้วนี่ล่ะ
ทานทานหรือเบียด
แบต
โอเค ฝากมากับเหือหางยาวก็จะมาละกินใจสาวลาวใส่เรือเรือหางยาวอยู่ใส่เรือหางยาวอ๋อนี่เหรอ
โขดหินใช่ไหมน่ะโผล่ขึ้นมาน่ะ
ใช่ หินแล้วก็ต้นไม้วิวเหมือนอยู่ทะเลเลยเนาะมุมนั้น นี่มุมที่เราบอก
เรามองอย่างนี้ดูเหมือน
เป็นมุมที่สวยที่สุดแล้วนะริมโขงมุมเนี้ย
เรามองดูเหมือนจะไม่ไกลนะแต่ เรามองอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่ไกลแต่ถ้าเราไปอยู่กลางน้ำจริงๆอ่ะโคตรไกลเลยนะ
ใช่ เหมือนใจคนเนาะ
อ่ะ
เหมือนใจคน
เนี่ย
ใจมันยั่งถึงยาก
เพราะว่าเรามองไปทางบ้านเขาดูซิทางฝั่งลาวเนี่ย
เข้ามา
ก็มีบ้านห่างๆกัน
โอ้โห บรรยากาศสแมนแตนเลยภาษาภาคกลาง
นี่ อืมก็เห็นแฟนหนูยังเห็นแฟนหนูยัง
นะ
ที่รักออกมาได้แล้ว
ที่ไหน
นี่ไง
ฮะ
หมอนนอนนั่นเรากอดหมอนแฟน
อ๋อ คงไม่นานเกินรอเราสวยขนาดนี้เดี๋ยวก็มีคนมานอนด้วย
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่แหละแรกๆเข้ามานะก็มานั่งฝอยกันอยี่นี่ก่อน
เออโอ้โหห้องนี้ มันน่าซื้อบรรยากาศจริงๆเลย
บรรยากาศดีจริงๆนะ
เออสุดยอดเลย
ความเงียบความพอดีมันอยู่ตรงเนี้ย
นั่งดูดบุหรี่ก็ได้
อยู่ ยกชุมชนมาข้างๆแม่น้ำคือแม่น้ำคือสุดๆแล้วอากาศเนาะ
เออสุดยอดอันนี้สุดยอดสุดยอด
บัดนี้ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ปลูกกล้วยบัดนี้ว้ายเหมือนบ้านในฝันอะ
ห้องนี้นะ
บรรยากาศคือโคตร
พี่สุพี่สุว่าไงว่าจะอยากมาอยู่นี่ใช่ไหม
อยากมาอยู่นี่แล้ว
นั่นเอาไงอะ
อ๋อ ผมอยู่พัทยา
เบื่อน้ำทะเลจะมาอยู่แถวโขง
จะมาอยู่โคกแล้ว
ตามสบาย
มาอยู่โคกแถวโขง
ต้องแยกกันอยู่อ่ะ
เชื่อหนูไหมว่า
ผมชอบพัทยาเพราะมีอำนวยความสะดวก
คนเรามันไม่ได้
สนามกอล์ฟ
ยึดติดอยู่ตรงไหนนานๆหรอก เอาที่แน่ๆก็บ้านเกิดนั่นแหละเอาไว้ตัวเองแก่จะได้กลับไปอยู่ แต่ว่าที่แน่ซื้อไว้หลายๆที่เลยถ้ารวยน่ะ
ผมผมอยู่บ้านบ้านผมนะผมโตมา
เจ้าเชื่อหนูไหม เจ้าเชื่อหนูไหมหนูชอบแบบนี้
ไม่ไม่โอเคเ
อืม
ถ้าหนูมีบ้านหนูชอบแบบนี้
นี่ยแต่ผมผมนะ ผมอยู่จบจบมสาม ผมอยู่กรุงเทพมาประมาณ เออ เกือบยี่สิบปีแล้วมาอยู่พัทยาเกือบ สามสิบกว่าปีสิบกว่าปีอยู่กรุงเทพสิบกว่าปี แล้วมาอยู่พัทยาประมาณสามสิบกับ สามสิบสี่สิบปีเป็นอยู่พัทยา ชลบุรีเนี่ย มันเป็นอะไรเครื่องอำนวยความสะดวกที่มีความสุข มีทั้งกีฬามีคือไปไหนสะดวกอะอำนวยความสะดวกอะนะ
แถวนี้ก็สิบ่มีสนามกอล์ฟอยู่บ่
อ่ามันก็อันนั้นคือสำคัญมีสนามกอล์ฟทุกสนามแล้วเป็นเป็นสนามที่ถูกนะแฟนคลับใครว่าตีกอล์ฟแล้วเออแพงเราก็ไปทหารทหารทหารผมอยู่พัทยาไม่ไกล ร้อยเดียว อ่าคนสูงอายุก็อ่าอย่างเป็นโปรเนี่ยก็ได้ลดราคาร้อยห้าสิบบาท
มันมีสนามตะกร้อให้หนูไหม
อ๋อสนามก็โอ้โหเตะตะกร้อเหรอ อ๋อเฮ้ยเธอเนี่ย เป็นหัวใจเป็นผู้ชายป่ะแล้วตัวตัวเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ใช่หนูจะพูดความเป็นไปเป็นมาให้ฟัง
อ่า อ่าอ่าว่า
ซอยบ้านหนูมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย เพื่อน
อ่า
ไม่ค่อยมีผู้หญิง ทีนี้ด้วยความว่าติดเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
อ่า
มันก็มีแต่เพื่อนผู้ชายก็ไปเล่นกับเขา
อ่า เอาไปเตะตะกร้อเขาด้วย
เตะตะกร้อเตะบอลอะไร เอ่อลูกแก้ว ยิงลูกแก้ว
อ่า
ยิงปืนอะไรเงี้ย ยิงปืนเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
ทุกอย่างทำหมด ก็เลยติดเป็นนิสัยออกจะโผงผางหน่อย แต่ข้างในนี่อ่อนโยน
อ่อนโยนอ่อนไหว อ่อนโยนอ่อนไหวก็โหได้คบปันปันนี่ถือว่าปันปันนี่จะเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็เอา
พูดจริงทำจริงเบอร์หนึ่งกาไปเลย
เอ่อพูดจริงทำจริง ถ้าสิ่งไม่ดีก็ไม่ทำ
นายก นายกปันปันเหรอคะ
ไม่แน่ค่ะ อนาคตนะคะ จะลงการเมืองอยู่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะพูดจริงทำจริงเบอร์หนึ่งปันปัน
ถ้าใครเลือกปันปันนะคะ ก็หมอลำเอ่ออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็ บาร์โฮส
เอาลงสนามไหน
จะจ้างบาร์โฮสมาให้สำหรับผู้หญิงที่เป็นสาวโสดในหมู่บ้าน
โอ้ยเลิศ แล้วก็จ้างจ้างอะไรอีก
เอ่อแล้วก็มีเลี้ยงสังสรรค์อาทิตย์หนึ่งมีสองวัน
โอ้
ส่วนตามบ้านอนุญาตให้เมาได้เสียงดังได้จนถึงตีสามทุกวัน ใครนอนไม่ได้ให้ย้ายออกจากหมู่บ้าน
ถนนทำให้ใหม่หมดวะติหลุมเยอะๆก็จะทำให้ใหม่หมด
อืมทำให้ใหม่หมด
ถ้าเลือก เลือกพี่มดก็ ทุกอย่างอำนวยความสะดวกการจราจร ไม่มีไฟไม่มีไฟแดงมีแต่ไฟเขียว
ตายหาแล้ว
ให้คุณวิ่งตามสบายใจได้เลย
ตายหาแล้ว
ใครอยากไปทางไหนก็ไป
นะคะใครอยากไปทางไหนก็ไปเหมือนในคลิปใน
อ่า
โอ๊ย
คลิปที่ดูอะ
คือ คือเป็นอะไรอ่ะคือเป็นสี่แยกวัดใจกันแล้วกันนะไม่มีไฟแดงมีแต่ไฟเขียว
ไม่ไหว ไม่ไหวนะแบบเนี้ย
อ่า
เจ้า
จราจรแบบนี้เหรอเวลาเจอรถต้องสองฝั่งปึ๊บ
อ่า อ่า
ขวักเขาหากันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ
พูดลงมุมได้แล้ว
ตำ
อืม
คะ
กันแล้ว